สวัสดีจ้า เช้านี้เราก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ รอบสระหนองหานค่ะ มันจะมีทางเท้านะคะ ที่ให้ประชาชนมาออกกำลังกายค่ะ หน้าโรงพยาบาลสกลนครเห็นไหมโอ้ยบัวสวยค่ะ เดินไปชมทิวทัศน์ไปนะคะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ อากาศดีดีค่ะนี่ค่ะ ชีวิตดีๆนะคะ ชีวิตดีๆไม่มีขายสุขภาพดีๆ ไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังนะคะ จิตใจดีคิดดีทำดีนะคะ ตื่นเช้ามานี่ค่ะ กาแฟหนึ่งแก้วอาบน้ำอาบท่าแปรงฟัน ออกมาเดินออกกำลังกายทุกๆวันเราจะแข็งแรง เดินไปเดินมานี่ค่ะนี่มีท่าเทียบเรือด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปคิดแทนใคร ไม่ต้องไปอิจฉาใคร ไม่ต้องไปอวดอะไรกับใครค่ะ เราแข่งกันว่าเราจะมีความสุขในแต่ละวันมากกว่ากัน สุขภาพแข็งแรงมากกว่ากันก็พอแล้วนะคะ เช้านี้ที่ <coughs> สกลนครของเรานั้นดีเหลือเกินเฮ้ยอารมณ์ดีแต่จะนู่นกับเมื่อวานไปมุมนู้นนะวันนี้ก็มามุมนี้มันมีหลายมุมให้ออกกำลังกายนะคะ FC กว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะนะคะ ขอเชิญชวนสวทั้งหลายนะคะ เปลี่ยนความคิดค่ะที่จะไปหลังบ้านด่าคนนู้นคนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เช้ามาคิดว่าจะไปออกกำลังกายที่ไหน วันนี้จะมีความสุขยังไงดี วันนี้คุณหัวเราะแล้วหรือยังคะปล่อยวางนะคะ อย่าอิจฉาใครค่ะนะคะ ทุกสิ่งล้วนเป็นการสมมุติฐานขึ้นมานั้น สิ่งดีๆ สุขภาพดีเท่านั้นที่จะอยู่กับตัวเรานะคะ ไม่ต้องอวดรวยหรอกค่ะนะคะ อวดทำความดีกันดีกว่า